สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นักดูหนังเถื่อนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง 4 King ภาค 2 สานต่อวัยรุ่นทรงช่าง
มึงว่าพวกเราไม่เหี้ยปะวะ
ภาคหนึ่งกวาดรายได้ไปต้อง100 ล้านกว่าบาท ประมาณ170 ล้านบาท เป็นการสานต่อหนังไทยแนวเด็กช่างเลือดเดือด
กี่ครั้งแล้วเนี่ย ที่เด็กคุณสร้างแต่ปัญหาเด็กที่เหี้ยแบบนี้
โคตรดุ
มันต้องอบรมด้วยส้นตีน
ไม่ต้องท้า พวกกูมาถึงที่ ผ่านผู้กำกับสายเลือดเด็กช่างตัวจริง
ว่าพวกเฮียบางแม่งคงฝังใจกับพวกเราน่าดูเลยว่ะ
พุทธิพงษ์นาคทอง
กูได้ยินมาว่าพวกแม่งอะ
ภาคแรกจะเป็น
ไปล่าพวกเราถึง food court เลยนะเว้ย
ศึกสงครามระหว่าง
แถวนี้ไม่มีบูอ่ะ
เด็กนักเรียนภาคกลางวัน
มีแต่ชนมึงเห็นบัวแต่พวกมึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาว่ะพวกกูไม่เล่นมึงหรอกเปลืองแรง
ก็คือ อินกับประชาชน ภาคแรกนี่ซัดกันยับ
คำพูดพวกมึงเหี้ยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะเหม็นขี้ฟันชิบหาย
แต่จุดจบก็จบลงด้วยน้ำตา มีแต่สูญเสีย เป็นหนังที่ทำออกมาสะท้อนสังคมวัยรุ่นทรงช่างได้ดีสุดๆจากนักเรียนภาคกลางวันมาสู่สงคราม
ฝังใจมากเลยนะไอ้พวกเด็กช่าง
ว่าแต่มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ
เด็กภาคค่ำ โคตรดุ อันนี้จะมาเข้าสู่สงครามของเด็กภาคค่ำ
แต่มึงเลือกมาอยู่จุดนี้แล้วมึงก็ต้องยอมรับสภาพป่ะวะ
เด็กภาคค่ำเนี่ย จากที่เรื่องจริงเลยก็จะเกเรเกเรอายุเยอะๆหน่อยก็จะอยู่ในภาคค่ำทั้งหมดพวกนี้
ของเยี่ยมมึงเว้ย
เดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะให้ดูคำสารภาพของเด็กช่างทั้งหมด
เปียกจะเอาคืน เปียกเอาทุกอย่างในชีวิตกูคืนได้ไหมวะ
6 คนที่ได้ปล่อยออกมาแล้ว
มึงไม่เจอแบบกูไม่รู้หรอก
ตัวหลักๆก็จะมีใครไม่เยอะครับ
กูออกมาจากบ้านเมตตาได้กูว่าดีใจชิบหายเลย
มีฝั่งบูรณพลก็จะมีจีสุทธิรักษ์รับบทเป็นลกบูรณพล บ้านรวยขาดความอบอุ่น ตอนนี้กำลังจะเป็นจ่าฝูงของบูรณพล 2. ทูศิราช รับบทเป็นเอกบูรณพล เป็นอดีตหัวเรือบูรณพลในภาคแรก
ถามมึงจริง
ที่เคยเข้าบ้านเมตตามาแล้วหนึ่งครั้ง
มึงเคยคิดมั้งวะ
จนสำนึกผิด
อนาคตมึงจะเป็นยังไงวะ
แต่ก็เลือกไม่ได้ ต้องซัด ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เด็กช่างมันต้องซัด ยังไงก็ต้องซัด 3. เบนจามิน รับบทเป็นเคบูรณพล
กี่ครั้งแล้วเนี่ย ที่เด็กคุณสร้างแต่ปัญหา เด็กที่เหี้ยแบบนี้
เป็นมือขวาของลกบูรณพลเรียกได้ว่าเป็นตัวจี๊ดจ๊าดปี๊ดป๊าดแน่นอนสำหรับตัวนี้
มันต้องอบรมด้วยส้นตีน
ว่าพวกเฮียบางแม่งคงฝังใจกับพวกเราน่าดูเลยว่ะ
เรามาดูฝั่งของกนกกันบ้าง คนที่หนึ่งจะเป็นใครเลยไม่ได้นอกจาก
กูได้ยินมาว่าพวกแม่ง ไปล่าพวกเราถึง food court เลยนะเว้ย
พี่แหลมทเวนตี้ไฟ
แถวนี้ไม่มีบูอ่ะ
รับบทเป็นบ่างกนก
มีแต่ชนมึงเห็นบัวแต่พวกมึงไม่ใช่สิ่งที่กูตามหาว่ะพวกกูไม่เล่นมึงหรอกเปลืองแรง
เป็นหัวเรือของ กนกอาชีวะ
คำพูดพวกมึงเหี้ยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวะ
เป็นนักเรียนภาคค่ำ
เหม็นขี้ฟันชิบหาย
2. เฟยภัทระ รับบทเป็นเคกนก เป็นมือขวาสายเดือดสายบวกของบ่างกนก
ฝังใจมากเลยนะไอ้พวกเด็กช่าง
3. แม็กเจนมานะ ถ้าเราเหนื่อยล้าจะเดินเข้าป่า
ว่าแต่มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ
รับบทเป็นหนุ่ยกนก
แต่มึงเลือกมาอยู่จุดนี้แล้วมึงก็ต้องยอมรับสภาพป่ะวะ
เป็นเด็กช่างใสชิว แต่ติดยาเสพติดอย่างมาก คนมันชอบ 4. ท็อปทศพล รับบทเป็นตุ้มเม้งกนก
ของอยู่เว้ย
จากตัวอย่างไอ้ห่านี่น่าจะโดน
กูจะเอาคืน เป็นเอาทุกอย่างในชีวิตกูคืนแน่นอน
มรสุมมาหนักสุดๆ ไม่รู้ว่าโดนอะไรมั่ง
มึงไม่เจอแบบกูไม่รู้หรอก กูออกมาจากบ้านหมาได้กูดีใจชิบหายเลย
เห็นร้องไห้ร้องห่ม จะขาดไปไม่ได้เลย
กูทำเพื่อพวกเรา
นอกจากตัวจี๊ดตัวนี้ก็คือ
มึงอะทำเพื่อ
บิ๊กดีเจอราร์ด
โรงเรียนมึงเหรอ
รับบทเป็นญาติเด็กบ้าน หัวโจกของแก๊งนักเลงปลายแถว
ฝังใจมากเลยนะไอ้พวกเด็กช่าง
แต่ใจถึงพึ่งได้แน่นอน บ้าระห่ำดีเดือดสุดๆคู่
ว่าแต่มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ
ปืนคู่ใจของเขาก็คือปืนอีโบะสีชมพู
แต่มึงเลือกมาอยู่จุดนี้แล้ว มึงต้องยอมรับสภาพป่ะวะ
ญาติเนี่ยมีแผลฝังลึกกับพวกเด็กช่างมาก เพราะว่าเคยเกิดเหตุการณ์ที่เด็กช่างมันตีกัน แล้วมันก็โดนลูกหลงไปโดนตาของญาติ
ฝังใจมากเลยนะไอ้พวกเด็กช่าง
นั่นแหละเลยเป็น ประเด็นที่ทำให้ญาติเกลียดเด็กช่างเข้าไส้
ว่าแต่มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ
ภาคนี้ไม่ต้องห่วงจัดหนักกว่าเดิม สเกลการต่อสู้ใหญ่กว่าเดิม ฉากแอคชั่นอลังการกว่าเดิม ภาคนี้ยังรวมพลเด็กช่างตัวจริง
มึงว่าพวกเราแม่งเหี้ยปะวะ
มาร่วมแสดงฉากต่อสู้กันด้วย ซัดกันกลางงานคอนเสิร์ตของโมเดิร์นด็อกปิดตำนานยุค 90 เดี๋ยวเราไปรับชมคำสารภาพ
กี่ครั้งแล้วเนี่ยที่บอกคุณสร้างปัญหาเด็กเหี้ยๆแบบนี้
ของตัวตึงในโฟคิงภาค 2 กันดีกว่า
มันต้องเป็นคนด้วยส้นตีน
ไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม บ่างกนก หัวเรือ
ทำไมคุณถึงมาเป็นเด็กช่าง
ฝั่งกนกอาชีวะ
ผมเปิดร้านซ่อมรถยนต์
แต่สิ่งที่คุณทำมันสวนทางกันอยู่นะ
ผมทำอะไร
คุณตีคนไปทั่วเลย การตีคนมันทำให้คุณซ่อมรถเก่งขึ้นเหรอครับ
คุณคิดว่าทุกเรื่องผมเริ่มก่อน
โคตรเท่เลยว่ะพี่แหลบ 20
คนเริ่มก่อนมีประโยชน์แล้วเหรอครับตอนนี้
คุณเคยโดนตีปะ
ทำไมคุณถึงต้องตีกันข้ามสถาบัน
ผมไม่รู้
เสียกนกใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณรักสถาบันนี้มากเลยเหรอ
ชีวิตผมผมมีเพื่อนที่นี่
ทำไมคุณไม่เรียนให้มันจบๆไปง่ายๆทำไมคุณต้องสร้างเรื่องราวเดือดร้อนด้วย
ผมสร้างอยู่คนเดียวอ่ะพวกผมทำอยู่คนเดียวอ่ะ
เหมือนบ่าง
มันทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
กนกตอนนั้นกำลังมีแผลกับ
แล้วที่พวกมันทำผมมา
ย้อนเวลากลับไป
บุรณพล
คุณตัดสินใจเหมือนเดิมไหม
เหมือนทางกนกนี่จะโดนไว้
ผมก็แค่มาเรียนอ่ะ
ซัดกันยับเลยที่ถนนน่ะแล้วนี่คืออะไรครับคุณบางบาเลตต้า
เยอะ นี่ไงบาเลตต้ายิงทิ้งแบบทิกแท็กโท
ที่คุณยิงไปทั่ว คุณได้มาได้ไง
คุณพ่อ
กทะทิกทิกโทกเทกทัก
ปืนพ่อ เฮ้ยแต่ลูกเฉย
โหดโหด
พ่อคุณไปไหนแล้วล่ะ
พ่อผมตายแล้ว
มาซึ้งเฉย
กูวันนี้กูมาหาพวกบุรณพลวะ
โอ้โห
พวกมึงมีใครเห็นปะวะ
คุณใช้ข้ออ้างนี้ในการใช้ปืนเหรอ
อาจจะยังไม่เร็วที่สุดก็ได้ที่ผมทำ
คุณทำอะไรลงไป
ก็แค่ยิง
สำหรับคุณมันมีแค่ศัตรูกับตัวคุณใช่ไหม
ถ้าใครที่จะทำร้ายผมอะ กับครอบครัวผมอะ ผมยิงแม่งหมด
สถาบันกับเพื่อนหรือครอบครัว คุณจะเลือกอะไร
แต่ไม่มีครอบครัว
มาแล้วครับ เคกนกเฟย อันนี้น่าจะเป็น
ทำไมคุณถึงมาเรียนช่าง ก็อยากเป็นช่างก็เรียนช่าง
มือขวาสายบวก
คุณจะซ่อมรถด้วยการตีคนนะฮะ ถ้าตีคนลงตาปิดกันดิ
ของบ่างกนก
คุณชอบไหมการได้ตีคน ไม่ชอบ
แน่
ใครชอบมึง
ทำทรงช่างสูบบุหรี่ไปเอง
ตายเลยจ้ะ
ตีเขาทำไม
ถามมันดิตีแล้วก่อนดิ
คุณไม่ได้เริ่มเหรอ
แล้วจ่าอะไรมาพูดว่าผมเริ่มครับ
นักแสดงแต่ละคนนี่ทรงแม่งโคตรได้เลยบอกเลยอย่างชอบ
ผมเชื่อ รู้สึกไงตอนคุณโดน
ซวย
คุณตอบชุยๆอย่างนี้เหรอ
เอาไม่ซวยเหรอก็ซวยไงที่อยู่ตรงนั้นน่ะผมไม่ได้ตีเขาเลย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ทำไมคุณไม่แก้ปัญหาด้วยวิธีอื่น
สมมติว่าเพื่อนจ่าโดนตีอ่ะ จ่าเดินไปคุยเหรอเฮ้ยตีเพื่อนเราไหมวะ
แจ้งตำรวจเลย
ตำรวจทำเหี้ยได้บ้าง
สอบสวนไงครับ
โอ้โหเก่งจังเลย
คุณบอกว่าตำรวจทำไม่ได้แต่คุณตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยอย่างเงี้ย
ไม่เคยเลยครับผมทำเพื่อแต่ว่าพวกผมเอง
ไม่เรียกว่าศาลเตี้ย
เรื่องสารเตี้ยอะไรผมไม่ได้ไปช่วยใครเนี่ย
ก็ปกป้องพวกคุณไง
เพื่อนกูไงไม่ได้ช่วยใครนี่
คุณมีครอบครัวไหมคุณเค
แล้วผมเกิดจากถังขยะเหรอมีดิพ่อก็มีแม่ก็มีจ่ามีปะล่ะ
คุณเคและสิ่งที่มันเลวและยำที่สุดในชีวิตเนี่ยที่คุณเคยทำคุณเคย
คำสารภาพของตุ้มเม้งกนก ไอ้ตุ้มเม้งอ่ะดูจาก
มือวางบนโต๊ะด้วยฮะ
ตัวอย่างหนังแล้ว
ทำไมคุณอยากมาเรียนช่าง
น่าจะโดนหนักสุดร้องไห้
ก็คงอยากเกิดมาเป็นช่างครับ
ช่างที่คุณว่าทำอะไร
ร้องห่ม
ก็คงทำอะไรก็ได้ที่ถนัดแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นหัวหน้าครอบครัวแทนป้าม้า
น่าจะสูญเสียอะไรไปครั้งยิ่งใหญ่
จะเลี้ยงดูครอบครัวด้วยกันตีรันฟันแทง
ดูทรงไม่ค่อยเกเรแต่น่าจะรักเพื่อน
ทุกอย่างมันก็คงมีเรื่องราวมีต้นสายปลายเหตุของมันนะครับผมคงไม่ได้ตื่นมาตอนเช้ารับมีดมาเรียนตื่นมาตอนเช้าใส่โม่ในปืนแล้วมาเรียนคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
แต่พวกนี้มันเถียงคำไม่ตกฟากจริงๆว่ะ
ถ้าคุณไม่เริ่มหรือถ้าคุณไม่ตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นมันก็คงไม่เกิดอะไรแบบนี้ถูกไหม
เดินไปแล้วมีคนมาต่อยคุณตำรวจต้องไม่ตอบสนองเหรอฮะต่อยปุ้งเข้ามาเฮ้ยขอโทษทีว่ะหน้าเรากวนตีนจริงเหรอ
คุณไม่แจ้งตำรวจแจ้งความ
ผมโดนตีหัวแตกแล้วผมต้องเดินไปโรงพักก่อนหรือว่าต้องป้องกันตัวเองหรือว่าต้องสู้กลับไปก่อนที่จะไปแจ้งตำรวจตำรวจไม่ได้เดินข้างผมไปตลอดเนี่ยครับมันคือการป้องกันตัว
คำสารภาพของหนุ่ยกนก ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่าแม็กเจนมานะ
ทำไมคุณถึงมาเรียนช่าง
คนเราต้องเรียนหนังสือป่ะครับ
รู้สึกว่าในหนังภาคเนี้ย
แต่สิ่งที่คุณทำคือเอามีดไปฟันคน
แม็กเจนมานะเนี่ยจะรับบทเป็น
ผมก็ไม่ได้ฟันในเวลาเรียนนะครับผมไม่ได้ฟันใครมั่วๆพวกเราตลกไม่เคยทำลายใครมั่วๆ
หนุ่ยกนกเป็นเด็กช่างสายชิล
การฟันคนนี่มันไม่ใช่ความที่สอน
ติดติดดูจากทรงผมก็รู้แล้วติดติดหน่อยแต่
ธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
ถามตัวเองดีกว่า
ติดยาด้วยหลักๆคือติดยา
พอดีวันนี้กูมาหาพวกบุรณพลว่ะพวกมันมีใครอยู่ปะวะ
พี่แม็กเจนมานะไม่น่าเลย
ตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ย
ระบบมันเห็นช่วยอะไรผมนะแล้วพวกเรามาจัดการเองดีกว่า
แล้วคุณรู้หรอว่าชาวบ้าน
ตัวตึงบูรณพลลกบูรณพล พ่อหนุ่มบ้านรวยแต่ขาดความอบอุ่นตอนนี้
เชิญครับคุณลบ นั่งที่เก้าอี้นะฮะ ทำไมคุณถึงมาเรียนช่าง
กำลังจะทำตัวเป็นจ่าฝูง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ ผมก็แค่อยากรู้
ของโรงเรียนช่างบูรณพล
ผมอยากมีความรู้อะ
ความรู้ในการฟันคน
แทนเอกบูรณพลในภาคแรก
ในการตีคน
โคตรเท่ไม่ต้องท้า
แล้วมันมีหลายมุมที่จ่าไม่รู้จ่าเห็นแบบนี้จ่าก็ตัดสินผม่แบบนี้ไง
พวกกูมาถึงที
มุมอื่นจ่าเคยเห็นปะล่ะมุมที่ผมทำดีอะ
หล่อจัดจัด
ก็พอพฤติกรรมคุณมันมีแต่เรื่องแบบนั้นหรือเปล่านี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วรอบที่4รอบที่5แล้วมั้ง
สถานการณ์พาไปจ่า
เข้ามาทำผมก่อนสถานการณ์พาไป
มีคนเดินมาต่อยหน้าจ่าจะทำไงขอบคุณนะ
ทำไมคุณไม่เคยลดทิฐิตัวเองเลยโทษแต่คนอื่นตลอดเลย
วงจร
เอกบูรณพล อันนี้แหละโทศิราชเป็นหัวเรือของบูรณพลในภาคแรก
ทำไมคุณถึงมาเรียนช่าง
แม่อยากให้เรียนสมองผมมีแค่นี้ผมสอบที่อื่นไม่ติด
ที่เคยถูกจับเข้าบ้านเมตตามาแล้วจน
สอบไม่ติดก็เลยบังเอิญมาเข้าช่างคุณชอบความรุนแรงเหรอ
ผมไม่ได้ชอบมันเหมือนเป็นหน้าที่มากกว่าผมมีอีกหลายชีวิตที่อยู่ข้างหลังผม
ตัวเองนะสำนึกผิด แต่ก็เลือกไม่ได้หรอกศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
ชีวิตที่ว่าที่อยู่ข้างหลังคือใคร
สถาบันมันแน่นอก
เพื่อน ครอบครัว
แล้วคุณคิดว่าคุณทำแบบนี้ครอบครัวคุณจะดีใจไหม
ต้องบวก ไม่บวกมันไม่ใช่เด็กช่าง
แล้วพี่เป็นตำรวจคิดว่าครอบครัวดีใจไหม
ผมไม่ได้ตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยแบบพวกคุณนะ
ขอบวกอีกสักภาคปิดตำนานยุค 90
มันก็ไม่ต่างกับผมหรอกคุณมีอำนาจมากกว่าพวกผมแค่นั้น
หน้าที่ที่คุณว่าเนี่ยมันคืออะไร
เพื่อนผมให้ผมเป็นประธานแล้วอะผมก็ต้องแบกรับภา
<laughs> มาแล้วครับตัวจี๊ด เคบูรณพล อันนี้จะเป็นตัวจี๊ดของฝั่ง
เชิญนั่งครับคุณเค
มีไฟแช็กป่ะ
บูรณพลก็ว่าได้
กรุณาฟังผมก่อนนะฮะ
ฟังอยู่นี่ไง
ทำไมคุณถึงมาเรียนช่าง
ดูทรงอย่างเห้า
ก็ผมเกิดมาแบบนี้มันก็ผมไม่ได้มีโอกาสเยอะฮะ
เป็นตัวจี๊ดคล้ายๆมือซ้ายมือขวาของบูรณพล
แล้วเรียนหนังสือธรรมดาโรงเรียนรัฐบาลทั่วไป
เพื่อนฝูงมันไม่โดนใจอะฮะผมก็อยากเรียนช่างกลผมก็ชอบเครื่องยนต์เครื่องจักรอะไรเงี้ยพวกอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เห้าเนาะหน้าไอ้หน้าฝรั่งนี่มันเห้าจริงๆ
ชอบเครื่องจักรที่คุณชอบนี่มันเอาไว้ตีคนฟันคนมา
ต้องรอดูว่าจะจี๊ดแค่ไหน
อาจจะใช่ก็ได้นะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอะสังคมเป็นอย่างนั้นอะมันเลือกไม่ได้อะ
คุณคิดว่ามันเท่อะ
ก็มันเคี้ยวมันเท่มันเท่
และไอ้วัฒนธรรมที่ว่าที่คุณบอกเลือกไม่ได้มันเลือกไม่ได้จริงๆเหรอ
เกิดมาใครตั้งชื่อให้อะพ่อแม่ใช่ปะเลือกได้ไหมชื่อเกิดมา
ตอนคุณ
จะพลาดไม่ได้กับตัวแปรตัวสำคัญก็คือบิ๊กดีเจอราร์ดรับบทเป็นญาติเด็กบ้าน
หล่อ ประจำ โรงพักเจอคุณบ่อยเจอบ่อยกว่าหน้าเมียอีก
หัวโจกแก๊งนักเลงติดยาปลายแถว
คุณชื่อ ผมชื่อ คนอื่นเขาเรียกคุณว่าเด็กบ้านทำไมคือเด็กบ้านก็คุณไม่ได้เรียนไงแล้วทำไมไม่ไปเรียนหนังสือ
แต่ใจถึงพึ่งได้ บ้าสุดๆบ้าเพราะว่าตบบีไฟมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
มึงมีตังค์ก็ล่ะไอ้เหี้ยเอาตังค์ให้กูว่าเอาดิกูให้ตังค์เรียนไงกูอยากเรียนอยากเรียนเหมือนพวกมึงไง
มีปืนคู่ใจคืออีโบะ
แล้วทุกวันนี้หาข้าวกินหากิน
กูขายไงกูเป็นพ่อค้า
สีชมพู ดูทรงดีๆ
ขายยา
จัด
มึงไม่รู้สึกแย่เหรอไอ้เหี้ยที่มึงโกงประชาชนไอ้สัตว์นะมึงเอาภาษีคนไปไอ้เหี้ย
ๆญาติเนี่ยต้องลดน้ำหนักมาเพื่อรับบทเรื่องนี้เลยนะบิ๊กเดอเจอราร์ด
คุณปล่อยให้เด็กเยาวชนเสพยา
ฮะ
ทำให้เหมือนเด็กติดยาที่สุด
เอ้าไอ้เหี้ยไหนสังคมแม่งจะพังแล้วไงแบบที่มึงทำไงไอ้สัตว์
มีปม
คุณโทษอย่างอื่นหมดเลยว่าทุกคนมัน
ที่แบบว่าโดนลูกหลงจากพวกเด็กช่างตีกัน
มึงลองมาไปกูวะ สลับที่กับกูหน่อยไหมไอ้เหี้ย
คุณเป็นอะไรกับเด็กช่างมากวะ
อันนี้แหละตัวบันเทิงของหนังเลย
เหี้ยนี่แม่งตีกันแล้วปลามึงโดนลูกหลงไงไอ้สัตว์
ภาคนี้ น่าจะ โดดเด่นแน่ๆ
แล้วคุณใช้วิธีนี้ในการล้างแค้นตลอดชีวิตเหรอ
ไล่เก็บเด็กช่างมันให้หมดทรงช่างกูไม่สนกูอะทรงแว้นทรงเล่นยา
กูไม่ทำแล้วใครจะทำไงไอ้เหี้ยมึงบอกดิ โอ้มึงยิงตายห่าไอ้เหี้ยไม่โดนลูกหลงพวกเหี้ยนี่ใครทำ
มึงไหวไหมไม่ไหวกูไหว
กูเองไอ้สัตว์กูจะเล่นไม่หมดเลยเหี้ยปล่อยกูไปดิ
เจอกันวันที่ 31 พฤศจิกาก็วันที่ 30 พฤศจิกานี้ได้ดูแน่ทุกโรงภาพยนตร์
ผมได้ยินว่ามันบอกว่าคุณกระจอกมากคุณเป็นแค่ขี้ยาเด็กบ้านจงกระจอก
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผมกับไอ้บ่างไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ย
โคตรเฟี้ยว ฝากติดตามช่องนักดูหนังเถื่อนด้วยนะครับ
คุณว่าคุณเคยทำดีให้สังคม
เที่ยวกระทืบเด็กช่าง
สวัสดีครับ